สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับ Nuis Have a Nui's Day ประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะคะ บริเวณภาคเหนืออุณหภูมิน่ะจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสเลยค่ะ กับมีอากาศหนาวและมีลมแรงนะคะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ กับมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีลมแรงค่ะ ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภู มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่นะคะ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งค่ะ จากประเทศจีน ได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วนะคะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องไว้ด้วยนะคะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ยังคงมีกำลังแรงค่ะ ก็ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทย มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง สำหรับชาวเรือนะคะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และก็เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ ในระยะนี้ค่ะ ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีกำลังแรง ทำให้ฝุ่นละอองและหมอกควันมีการสะสมลดน้อยลงค่ะ พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆนะคะ ภาคเหนือมีอากาศหนาวค่ะ กับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงนะคะ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ วันนี้นะคะที่ภาคเหนือ บางอำเภอบางจังหวัดนะคะ ก็มีฝนตกค่ะ หนุ่ยเช็คที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ มีฝนตกตั้งแต่เช้านะคะ จนถึงเที่ยงค่ะ แล้วก็ตกอีกทีนึงนะคะ ตอนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มค่ะ ปริมาณฝนตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเนี่ย ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ย ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็มีฝนนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ กับมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสเลยค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนนะคะ มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ยหนาวเลยนะคะ เจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ตอนกลางวัน สิบหก องศาเซลเซียส และตอนเย็นค่ะ สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สิบห้า องศาเซลเซียสเลยนะคะ สูงสุด ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ท้องฟ้าก็มีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมโชยนะคะ อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย สิบหก องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน ยี่สิบหก องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ กับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาค่ะ มีอากาศเย็นกับมีลมแรงนะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ที่อำเภอสีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ยาวไปจนถึงสองทุ่มค่ะ ฝนหนักสลับเบานะคะ ปริมาณฝนตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเนี่ย สองจุดหก มิลลิเมตรค่ะ เที่ยงถึงหกโมงเย็น สามจุดหก มิลลิเมตร แล้วก็หกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ มีลมแรงนะคะ อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ตอนกลางวัน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ยังไม่มีฝนนะคะ ช่วงนี้ ที่อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุงค่ะ มีฝนตกตั้งแต่เช้า ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ จริงๆแล้วยาวไปถึงอีกวันเลยนะคะ ปริมาณฝนตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเนี่ย สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เที่ยงถึงหกโมงเย็นนะคะ สี่จุดห้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน ห้าจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี มีฝนตกตอน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนตอน เก้าโมงเช้าถึงเที่ยง ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็เที่ยงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามันนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ที่อำเภอควนโดนนะคะ จังหวัดสตูล มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงค่ะ ปริมาณฝนตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเนี่ย ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสเลยนะคะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ คลิปนี้นุ้ยต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย